สวัสดีสมาชิกชงโฮทุกท่าน สาวมีเรื่องเล่าเมื่อวานดิฉันไปเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่มานะคะ เกี่ยวกับระบบหัวใจแล้วก็ทำแมมโมแกรมมาค่ะ ผลตรวจออกมาก็ปกติทุกอย่างนะคะ คือดิฉันชอบตกใจ <laughs> คือคิดไปเองอะค่ะ ดิฉันก็ไปเช็คเกี่ยวกับระบบหัวใจปอดทุกอย่างอะค่ะ ผลตรวจคุณหมอถามนะ คุณชวนพิษ คุณทานสมุนไพรอะไรหรือเปล่า ดิฉันก็ไม่พูดนะคะได้แต่ยิ้ม ไม่จำเป็นต้องพูดมากนะคะ เจ็บคอพูดมาก <laughs> ก็เงียบอะค่ะ ไม่พูดอะไร คุณหมอก็บอกโอ้เลือดดี ค่าไตดี ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ดิฉันก็ก็ภูมิใจนะคะ แต่ว่าคิดอยู่ในใจว่า เออ ดิฉันทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทชงโฮมานะคะ ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด ค่าไตดิฉันก็ดี คนบางคนก็กลัวแบบว่าคือสมุนไพรเห็ดหลินจือใช่ไหมคะ คือจะมีค่ะสารตกค้าง ไม่มีค่ะ รับรองของเราปลอดภัยนะคะ คือเด็กแรกเกิดหรือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ทานได้หมดเลยค่ะ ดิฉันทานมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะคะ คือทานตัวหลักๆ ดงเกี้ยน นัมเบอร์วันนะคะ เกือบทุกตัว เกสร โปรตีน ชากาแฟ วีคอลลาเจน คือทุกตัวค่ะ ผลตอบรับเนี่ยดีมาก คือดีมาจากข้างใน ถ้าเราไม่ได้เช็คสุขภาพเราก็จะไม่รู้นะคะ ก็ดิฉันภูมิใจอะค่ะ คืออยากเล่าให้สมาชิกชงโฮทุกท่านฟัง บางคนถ้าไม่เคยไปเช็คสุขภาพเขาก็อาจจะไม่รู้นะคะ คือเห็นไหมคะ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ คือผลตรวจออกมาดีมากเลยค่ะ ก็ยอมรับในผลิตภัณฑ์ของชงโฮนะคะ ถามว่าดิฉันทานมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ยังทานอยู่และคนในครอบครัวก็ทานนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้แนะนำนะคะ คุณปานีแซ่ตานะคะ ที่แนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ชงโฮ แต่ดิฉันก็ภูมิใจนะคะ ถึงตอนนี้ห่างหายไปแต่ก็ใจยังรักทีมสานฝันสู่เป้าหมายของกลุ่มไดมอนด์นุชทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ